มาแล้วจ้ะถ้าคุณมีเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท คุณจะได้บ้านไม้เรือนไทยสไตล์ปั้นหยาแบบนี้เลย ภายในประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกันเลยจ้า สวัสดีจ้าสุดหล่อ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจ้ะเนี่ย
ชื่อผู้ใหญ่ออฟครับ
ผู้ใหญ่ออฟจ้าสนใจโทรหาได้ที่เบอร์อะไรจ้ะเนี่ย
ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งเก้าแปด สามสามแปดสาม สองเบอร์นี้เลยจ้ะ
ก่อนจะไปชมตัวบ้านหลังคาให้เป็นอะไรจ้ะเนี่ย
เป็นกระเบื้อง เอส ซี จี ตาช้างจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
อยู่ที่จังหวัดชัยนาทจ้ะ
ตรงนี้ด้านหลังบ้านใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
มีประตูเลื่อนแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ยกใต้ถุนพื้นสูงกี่เมตรจ๊ะเนี่ย
หนึ่งเมตรจ้ะ
ได้รั้วพร้อมบันไดขึ้นมาเป็นระเบียงพร้อมที่นั่งพร้อมฝ้าหลุมสวยๆแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะพี่ออฟ
ใช่จ้ะ
ได้ประตูบานเลื่อนแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
มีไฟให้ครบเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
เข้ามาได้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ มีหน้าต่างบานเลื่อนสไลด์แบบนี้เลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
สนใจขอโปรโมชั่นหน่อยจ้า
เดินไฟพร้อมแถมแอร์หนึ่งตัวส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะ
ขอเบอร์หน่อยจ้ะสุดหล่อ
ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งเก้าแปด สามสามแปดสามจ้ะ
ชื่ออะไรจ๊ะสุดหล่อ
ชื่อผู้ใหญ่ออฟจ้ะ
ประตูเปิดให้เห็นแบบนี้เลยนะจ๊ะส่งฟรีทั่วประเทศไทยไหมจ๊ะสุดหล่อ
ใช่จ้ะ ส่งฟรีจ้ะ
ขอบคุณจ้ะสุดหล่อ